ศูนย์เรียนรู้นวัตวิถีโคกหนองโดนโมเดล ได้มีโอกาสต้อนรับคุณ ประถมภพนมจันทร์สวัสดีครับ มาจากอำเภอรัชดาจังหวัดตรัง สืบเนื่องมาจากหลานหลานนะ
ครับ
เอาปิดจมูกด้วยเอานี้ปิดจมูกด้วย หลาน ร้องสื่อมาร้องสื่อเดี๋ยวสิตะเว้นไปร้องที่กรุงเทพมหานครร้องสื่อ หลาน หลานชายอายุยี่สิบห้าปี ถูกตีตายสองปีคดีไม่คืบ หมอชันสูตร แจ้งว่าสมองโดนของแข็ง กระทบกระเทือนหรือทุบ ส่วน ใบชันสูตรของตำรวจสภ.รัชดา บอกว่าไฟฟ้าช็อต เรื่องคลาคสั่งบ่เดินหน้าบ่ถอยหลัง จนสุดท้าย ตัดสินใจเดินทางจากอำเภอรัชดาจังหวัดตรัง มาหาผม ขอบคุณที่ที่ให้เกียรติมาเนาะเดินทางลำบากไหม
ก็ใช้เวลาเยอะเหมือนกันครับ
ออกออกจากบ้านกี่โมงครับ
ออก
ตั้งแต่วันที่เท่าไหร่
ตั้งแต่วันอาทิตย์แล้วครับ
มาอะ
ตั้งแต่วันอาทิตย์ครับ
มารถอะไรครับ
มารถไฟครับ
มารถไฟมาลงที่อุดรเหรอฮะ
ครับผม
และและอีกอย่างหนึ่งนะเขาไม่โทรหาผมเลย เขาไม่โทรหาผมเลยแล้วอยู่ๆเขาก็มาผมไปที่ขอนแก่น แล้วก็กลับมาบอกว่ามีแขกมาจาก มีแขก เอ่อเห็นเห็นน้องๆบอกว่ามีแขกมามาจาก ทางใต้อ๋อ ก็เจอคุณปฐมภพชื่อเล่นอะไรครับคุณปฐมภพ
พันครับ
ชื่อพันธ์
ครับ
อ๋ออาชีพอะไรของเราอยู่ที่โน่น
ก็ทำสวนทำไร่ทำ
เยอะไหม
ก็ พอพออยู่พอกินนะครับ
พอเออก็พออยู่พอกิน
ครับ
เรื่องที่เดือดร้อนเนี่ยเป็นยังไงครับ
ก็เพราะว่าหลานโดนฆาตกรรมตั้งแต่ปีสองพันร้อยหกสิบสองนะครับ
ได้ได้ขึ้นศาลกันหรือยัง
ยังครับ
ยังไม่ได้ขึ้นศาล หลานชาย เสียชีวิต เสียเสียชีวิตยังไง
ก็โดน ฆาตกรรมทำร้ายร่างกายครับตั้งแต่ปีเดือนมีนาสองพันห้าร้อยหกสิบสองนะครับ
ครับ เอ่อ อันนี้เป็นใบชันสูตรของแพทย์ รายงานการชันสูตรศพ นะ
ครับ
นายธนวิทย์ สิทธิ์
กจวันครับ
คชวันอายุยี่สิบห้าปีนะครับ อายุยี่สิบห้าปี สภาพศพภายนอกเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวนะครับผมให้ดูเอกสารชิ้นนี้ก่อน อันนี้เป็นใบชันสูตรที่ทาง
นิติเวชของ
อันนี้เป็นสถานีตำรวจภูธรรัชดา เดี๋ยวนะครับ อันนี้เป็นเป็นสถานีตำรวจภูธรรัชดาส่งศพตรวจพิสูจน์วันที่ยี่สิบเก้าเนาะเขาเสียเมื่อไหร่นะ
วันที่แปดครับ
วันที่แปดมีนาเนาะ
ครับผม
หกสอง
หกสองครับ
แต่วันที่สิบห้า เจ็ดวันต่อมา
ครับ
เอ๊ะทำไมต้องเจ็ดวันใช้เวลาตั้งเจ็ดวันเจ็ดวันต่อมา
เพราะว่าตอนนั้นเรียกร้องไปที่สภ.รัชดาแล้วก็บอกว่าให้เสร็จงานศพก่อนแล้วก็มาแจ้งความครับ
ให้เสร็จงานศพก่อนจริงๆมันต้องรีบชันสูตรตั้งแต่วันแรกเลยนะ
ครับผม
ตอนนี้ศพเผายัง
ยังครับ
ยังไม่ได้ฌาปนกิจนะครับ เรื่องส่งศพตรวจพิสูจน์เรียนหัวหน้าภาควิชาพยาธิวิทยาคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ด้วยเมื่อวันที่แปดมีนาสองพันห้าร้อยหกสิบสองเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีพนักงานสอบสวน สถานีตำรวจภูธรรัชดา จังหวัดตรังได้รับแจ้งว่ามีคนจมน้ำเสียชีวิตที่เขื่อนด่านสายหมู่ที่เก้าอำเภอคลองปาง ตำบลคลองปางอำเภอรัชดาจังหวัดตรังจึงให้ร่วม จึงได้ร่วมกับแพทย์โรงพยาบาลรัชดาไปร่วมชันสูตรพลิกศพ จากการตรวจสถานที่เกิดเหตุพบศพนายธนวิทย์ สิทธิคชวัน นอนคว่ำหน้าในน้ำ ริมคลองขาพาดอยู่บนตลิ่งเหตุเกิดที่เขื่อนด่านสายหมู่ที่เก้าตำบลคลองปางอำเภอรัชดาจังหวัดตรัง เมื่อวันที่แปดมีนาคมสองพันห้าร้อย หกสิบสองเวลา สิบสามนาฬิกา สถานีตำรวจภูธรรัชดาขอทราบว่าผู้ตายถูกทำร้ายหรือไม่ และมีสาเหตุการตายโดยละเอียด ขอแสดงความนับถือพันตำรวจโทมนัสชัยพันธ์ รองผู้กำกับการสอบสวนปฏิบัติราชการแทนผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรรัชดาจังหวัดตรัง อ่ะอันนี้เป็น อันนี้เป็น เป็นหนังสือชันสูตร นะหนังสือชันสูตรส่งที่ ส่งที่
นินิติเวชมอ
มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ นี่เป็นใบชันสูตรอันนี้ของตำรวจเบื้องต้น ใบชันสูตรเบื้องต้นเนี่ยวันที่แปดนะ อันนี้เป็นของสำนักงานตำรวจแห่งชาติรายงานชันสูตรพลิกศพวันที่แปด วันที่แปดเนี่ยนะครับ วันที่แปดตำรวจชันสูตรว่า เหตุ การเสียชีวิตเนี่ยนะครับ เหตุการเสียชีวิต ชื่อและตำแหน่งพนักงานผู้ทำการชันสูตรพลิกศพ นายแพทย์ชันรงค์ชัยใช่ไหมชัยนรงค์มากเพ็ง แพทย์โรงพยาบาล
รัชดา
รัชดาพันตำรวจโท ชาญชูช่วยสวัสดิ์สอบสวน ภูธรรัชดาจังหวัดตรัง เหตุการเหตุและพฤติการที่ตายก่อนเกิดเหตุเวลาประมาณสิบนาฬิกาผู้ตาย ติดตั้งเครื่องสูบน้ำเพื่อรดแปลงปลูกผัก เกษตร อะไรมั้ยเนี่ย เป็นว่ายังไม่ มารดาผู้พบ ศพเห็นว่ายังไม่กลับบ้านจึงตามไป และพบว่าเสียชีวิตแล้ว อยู่บริเวณ ริมขอบสระน้ำ ได้จัดการศพนั้นอย่างไร นายนายนายเวียง สิทธิ
สิทธิโคชวัน
คชวันบิดา รับศพไปจัดการตามประเพณี ความเห็นของแพทย์หรือพนักงานแยกธาตุ สภาพศพ หรือส่วนของศพตามที่พบเห็นหรือ ตามที่ปรากฏจาก การตรวจเพาะการตรวจ พร้อมทั้งความเห็น ศพชายรูปร่างสมส่วนผิวคล้ำ ผมดำ ตรงรองทรง สวมเสื้อยืดสีน้ำตาลกางเกงขาสั้นสีน้ำตาลสวมนาฬิกาข้อมือซ้ายที่ข้อมือซ้าย การตรวจศพที่เกิดเหตุพบศพนอนคว่ำหน้าในริมในน้ำริมคลองขาพาดอยู่บนตลิ่ง และพบสายไฟต่อตรงมาจากบ้านพัก กล้ามเนื้อแข็งตัวบางส่วน เพราะภาวะเลือด ตกลงสู่ส่วนต่ำของร่างกายปรากฏเป็น จ้ำสีม่วงแดงที่ลำตัวซีกซ้าย ประมาณเวลาตายจากการตรวจศพสามชั่วโมง พบ ตรวจพบบาดแผลรอยไหม้ ตำแหน่งต้นขา ด้านในขนาดเก้าคูณยี่สิบหกเซนติเมตร ปลายขาด้านซ้ายซ้ายด้านขนาดแปดคูณหกสิบห้าเซนติเมตร แขนซ้ายด้านหลัง สามแผลขนาดห้าคูณสี่ จุดสองคูณสองและหกคูณห้าเซนติเมตรแผ่นหลังด้านซ้ายขนาดสิบสี่คูณสิบสี่เซนติเมตร ตรวจพบบาดแผลถลอกเลือดออกตำแหน่งแผ่นหลังด้านขวาขนาดสองคูณห้า ไม่พบฟองอากาศที่จมูกและปาก เอ็กซเรย์ปอดปกติ สาเหตุการตายอันนี้ตำรวจนะครับตำรวจชันสูตรนะครับร่วมกับแพทย์โรงพยาบาลรัชดา ชันสูตรว่าสาเหตุการตายจากถูกไฟฟ้าช็อต ชัดเจนนะครับ ทีนี้มาดูใบชันสูตรของแพทย์ อันนี้เป็นใบชันสูตรของแพทย์ ใบชันสูตรของแพทย์ใบที่หนึ่งนะครับ สภาพศพภายนอกเพศศพเพศชายรูปร่างสมส่วนผิวคล้ำสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองเซนติเมตรผมดำตรงรองทรง สภาพศพผ่านการเก็บรักษามาก่อน หน้าท้องเริ่มเขียว หนังกำพร้าบริเวณแขนซ้ายแผ่นหลัง ด้านข้างซ้ายและขาทั้งสองข้างถลอก เนื้อเยื่อบริเวณริมฝีปากใต้และใต้เล็บมือเขียวช้ำเขียวคล้ำมาก ไม่ข้อสี่ไม่พบเลือดออกใต้เยื่อบุตาขาวและเปลือกตาด้านใน ข้อห้าเนื้อเยื่อเปลือกตาทั้งสองด้าน ปากทั้งด้านบนและล่างปกติ ข้อหกบาดแผลฟกช้ำบริเวณหนึ่งแผ่นหลังบนด้านซ้าย สอง กลางแผ่นหลังด้านซ้ายสาม แผ่นหลัง ด้านล่างซ้ายสี่ด้านหลังไหล่ขวา ห้า แผ่นหลังด้านบนขวาหก กลางแผ่นหลังด้านขวา รวมสองแผลเจ็ดสีข้างด้านขวา สภาพศพภายใน หนึ่ง บาดแผลฟกช้ำ ใต้หนังศีรษะด้านหน้าสองไม่พบการแตกร้าวของกะโหลก สาม เลือดออกใต้เยื่อหุ้มสมองชั้นในด้านล่างซ้ายปริมาณน้อย สี่ กระดูกคอกระดูกซี่โครงปกติ ห้า ไม่พบสิ่งแปลกปลอมในเลือดและหลอดลมปอด หก หัวใจและอวัยวะในช่องท้องปกติ ผลการตรวจทางห้องปฏิบัติการ หนึ่ง แอลกอฮอล์ในเลือด สิบเอ็ดจุดหก มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ สอง ไม่พบสารเสพติดกลุ่มเมทแอมเฟตามีนและโอปิเอตในเลือด สาม ไม่พบ ดี เอ็น เอ ของผู้อื่นในซอกเล็บของผู้ตาย ผลการตรวจทางห้องปฏิบัติการและจุล พยาธิวิทยา หนึ่ง ไม่พบเลือดออกในเนื้อสมองหรือสมองช้ำ สอง ผิวหนังบริเวณแผ่นหลังปกติและไม่พบร่องรอยการเปลี่ยนแปลงทางพยาธิ สภาพจากไฟฟ้าช็อต คือไม่พบร่องรอยการเปลี่ยนแปลงทางพยาธิสภาพจากไฟฟ้าช็อต สาเหตุการตาย สมองได้รับบาดเจ็บจากการกระแทกวัตถุแข็ง ไม่มีคม สาเหตุการตาย สมองได้รับบาดเจ็บจากการกระแทกกับวัตถุแข็งไม่มีคม หมายเหตุได้แนบรายงานผลการตรวจดีเอ็นเอ เลขที่ทะเบียนรวมลงวันที่ ยี่สิบแปด มีนาจำนวนหนึ่งแผ่น นายแพทย์วิระชัยสมสมัยนะครับ อันนี้ก็ ชัดเจน ชัดเจนว่า เอานี้ปิดจมูกด้วยแมสปิดจมูก สาเหตุที่ตายตำรวจชันสูตรว่าตายเพราะไฟฟ้าช็อต แต่ในทางการตรวจทางพยาธิสภาพวิทยาไม่ปรากฏ ว่า หลานเนี่ย ตายในสภาพที่ถูกไฟฟ้าช็อตนะครับ อ่าแต่ไม่ไม่ไม่พบร่องรอยการเปลี่ยนแปลงทางพยาธิสภาพจากไฟฟ้าช็อตถ้าไฟฟ้าช็อตนี่มันต้องต้องมีการเปลี่ยนแปลงทางสภาพพยาธิแต่อันนี้ไม่มีเลย
ครับผม ไม่มีครับ
แพทย์ชันสูตรชัดเจนทีนี้ เรื่องราวคดีเป็นยังไงมายังไงต่อทีนี้อ่ะ
ตอนนั้นผมผมก็ได้ดำเนินการตั้งแต่ต้นเลยครับในเมื่อไปแจ้งความให้ดำเนินคดีกับผู้ที่ว่าสงสัย เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องบอกว่าไม่มีหลักฐานให้ไปหาหลักฐานมาผมก็เลยขอให้ทำเรื่องนำศพไปพิสูจน์ ที่สถาบันนิติเวชของมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ แล้วปรากฏว่าโดนไฟฟ้าไม่ช็อตก็ไม่ได้ ช่วยดำเนินการอะไร ก็แล้วผมก็ไปร้องที่สื่อตอนนั้นก็ หลายวันประมาณสักสองสามเดือนได้ ก็เลยไป ดำเนินการแล้วก็สรุป การพิสูจน์ ส่งพนักงานอัยการ บอกว่าเกิดจากไฟฟ้าช็อต เสร็จแล้ว <coughs> ผมก็ได้ดำเนินการไปถึงขั้นอัยการแล้วก็ท่านผู้ว่า ท่านผู้ว่าก็สั่งให้ดำเนินการ ให้ดำเนินการ แจ้งดำเนินคดีกับ ผู้ที่ต้องผู้ที่ญาติสงสัยทุกทุกคน
ผู้ต้องสงสัย
ก็ได้ดำเนินการไปแค่นั้นนะครับแล้วก็ไปส่งให้กองปราบก็เรื่องไม่ไปไหนมาไหนไม่ถึงไหนครับ
คือกองปราบเราก็ไปมาแล้ว
ไปแล้วครับ
เนื่องจากว่าเราเห็นว่าคดีไม่คืบ
ไม่คืบครับ
เราก็เลยต้องไปกองปราบ
ครับ
นะครับ
แต่น่าจะเป็นใจเพราะว่าวัน ที่เกิดเหตุคงจะไม่ได้ ตรวจพิสูจน์หลักฐานให้เรียบร้อย
ไม่ได้เก็บหลักฐานเพราะว่าเขาแทงว่าไฟฟ้าช็อต
ครับให้เก็บหลัก ใช่ครับ ไม่มีกองพิสูจน์หลักฐานไปเก็บหลักฐานให้ครบตามกฎเกณฑ์ของกฎหมายที่
ที่ควรจะเป็น
บัญญัติว่าที่ควรจะเป็นครับ
อืม ก็เลยก็เลยทำให้เนี่ยขาดโอกาสที่จะนำคนกระทำความผิดมาลงโทษ
เลย ครับการ ใช่ครับ
ไอเราก็สงสัยสามสี่คนนี่แหละ
ครับ
ที่อยู่ด้วยกันมีอยู่สี่คน
สี่คน
หายไปสาม คนหนึ่งเสียชีวิต
เสียชีวิตไปหนึ่งสามคนนี้รู้เรื่อง
คืออยู่กันล่าสุดเนี่ยอยู่กันสี่คน
ครับ
มันมันต้องมีคนใดคนหนึ่งทำให้ตาย
ครับ
นะ หรืออาจอาจจะกลุ่มนี้ทำให้ตาย
ในใน ในกลุ่มนี้ต้องรู้ว่าใจการตายเกิดมาเพราะอะไร
อืม อืม
เกิดเป็นเพราะอะไร
ครับ อ้าวทีนี้ หลังจากนั้นเราก็ไปที่กองปราบนะ
ครับ
วันนี้ยี่สิบสองกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสองสิงหากรกฎาเนาะ
ครับ
เราเห็นว่าคดีไม่คืบตายมีนาใช่ไหม
ครับผม
ตายมีนาเราเห็นว่าคดีไม่คืบ วันที่ยี่สิบสองเนี่ยเวลา สิบสามนาฬิกานางเครือวัน สิทธิคชวัน นะ
ครับ
เลขประจำตัวอายุห้าสิบแปดปีแล้วก็ก็ไปไปที่ไหนไปที่กองปราบ ให้ตรวจสอบข้อเท็จจริงกรณี นายเนี่ยนะครับ ก็ ก็ไปร้องที่กองปราบ
แล้วก็ตำรวจพื้นที่ก็เอาเรื่องไปทำแล้วก็
พนักงานสอบสวนได้รับเรื่องไว้แล้วและเสนอผู้บังคับบัญชาเพื่อพิจารณาดำเนินการไต่สวน ที่เกี่ยวข้องต่อไป
ครับ
สรุปว่าเขาส่งสำนวนมาที่กองปราบไหม
ไม่ตรงครับตอนนั้นก็ว่าพื้นที่เขาก็ต้องการทำเองก็บอกว่าก็ทำเองได้
อ่ะ อืม เขาทำเองได้
แล้วก็ส่งสำนวนไปอัยการเป็นคดีต
เออ
ตจที่เท่าไหร่นะครับ
อ่าทีนี้เราก็เราเห็นว่าคดีมันไม่คืบนะ ต่อมา เราก็มาทำการเปลี่ยนพนักงานสอบสวน
ขอเปลี่ยนพนักงานสอบสวนแต่ไม่ได้ผลครับ
นะนี่ก็คือ อ่าอันนี้สิบหกมกราคมหกสาม
ครับเปลี่ยนตั้งแต่
ขอ ขออันนี้ขอความอนุเคราะห์ก่อน
ครับ
ให้กองบังคับการกองปราบปรามขอให้โอนคดี เรียนผู้บังคับการกองปราบปรามผ่านผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดตรัง ขอให้โอนคดีแล้วก็ส่งเอกสาร ด้วยครอบครัวของญาติของนายธนวิทย์สิทธิ์คชวันผู้เสียชีวิตด้วยเหตุนี้ด้วยเหตุที่นายคชวิทย์ ธนวิทย์สิทธิ์คชวันอายุยี่สิบสี่ปีเสียชีวิตเมื่อวันที่แปดมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะสภาพศพนอนคว่ำหน้าลงไปในน้ำ ส่วนเท้าอยู่บนพื้นดินข้าพเจ้าได้แจ้งความร้องทุกข์ที่สภ.รัชดา จังหวัดตรังเมื่อวันที่สิบสองมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสองที่จริงมันต้องลงเป็นคดีตั้งแต่วันที่แปดจริงๆไม่ต้องแจ้งนะซึ่งเบื้องต้น พนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรรัชดาและแพทย์ประจำโรงพยาบาลรัชดาจังหวัดตรังได้ร่วมกันชันสูตรพลิกศพและสรุปสำนวนว่าสาเหตุการตายเกิดจากไฟฟ้าช็อต ต่อมาก่อนที่ข้าพเจ้าและญาติจะนำศพไปบำเพ็ญกุศลได้มีพยานที่อยู่ใกล้บริเวณที่เกิดเหตุได้มาบอกกับข้าพเจ้าและญาติว่าขณะเกิดเหตุได้ยินเสียงคนร้องขอความช่วยเหลือ ข้าพเจ้าจึงได้แจ้งความอีกครั้งและขอให้เจ้าหน้าที่ ส่งพิสูจน์ศพแต่เจ้าหน้าที่ตำรวจกลับบอกว่าหลักฐานไม่เพียงพอหากมีหลักฐานให้กลับมาแจ้งใหม่ข้าพเจ้าและญาติได้ส่งศพไปพิสูจน์ หลักฐานที่ เองที่นิติเวช ศาสตร์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ซึ่งผลชันสูตรสรุปสาเหตุการตายเนื่องจากสมองได้รับ บาดเจ็บจากการกระแทกกับวัตถุแข็งไม่มีคมซึ่งขัดแย้งกับผลสรุป ของทางเจ้าหน้าที่ตำรวจที่บอกว่าถูกไฟฟ้าช็อต ตายในน้ำ ฉะนั้นทางญาติและครอบครัวของผู้เสียชีวิตมีความเห็นพ้องกันว่าขอความอนุเคราะห์จากท่านเพื่อให้เรื่องคดีดังกล่าวเกิดความเป็นธรรมและเป็นไปตามข้อเท็จจริงด้วยพยานหลักฐานและขอให้ท่านดำเนินการหนึ่งขอให้ท่านตั้งชุดสอบสวนจากกองบังคับการปราบปรามเพื่อคลี่คลายคดีนี้เนื่องจากคดีนี้เป็นคดีที่เป็นคดีที่สื่อมวลชนให้ความสนใจว่าแท้จริงแล้วสาเหตุการตายของลูกชายข้าพเจ้ามาจากการฆาตกรรมหรือไม่ และหากเป็นการฆาตกรรมจริงอาจเกี่ยวข้องกับผู้ต้องสงสัยซึ่งเป็นลูกเลี้ยงของนายตำรวจใหญ่ในพื้นที่ ซึ่งอาจมีการแทรกแซงคดีหรือมีการใช้อิทธิพลเพื่อวิ่งเต้นคดี นะอันนี้ ที่ที่อันนี้ต่อมาต่อมา อ่าในในห่วงก่อนที่จะโอนคดีนะก็คือเราเห็นว่าคดีไม่คืบ เราก็เลยขอเปลี่ยนพนักงานสอบสวน เรียนนายเวียงสิทธิ์ คชวันและนางเครือวันนวลจันทร์ตามหนังสือของท่านลงวันที่ยี่สิบสองมีนาสองห้าหกสองเรื่องขอเปลี่ยนพนักงานสอบสวน กรณีนายธนวิทย์สิทธิ์คชวันเสียชีวิตเมื่อวันที่แปดโดยพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรรัชดาและแพทย์ประจำ โรงพยาบาลรัชดาจังหวัดตรังได้ร่วมกันชันสูตรพลิกศพและ ลงความเห็นว่าสาเหตุการตายเกิดจากไฟฟ้าช็อตนั้นจากกรณีดังกล่าวกองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดตรังได้มีหนังสือถึงสถานีตำรวจภูธรรัชดาเพื่อขอทราบรายละเอียดปรากฏว่าหลังจากที่ทางสถานีตำรวจภูธรรัชดาและแพทย์โรงพยาบาลร่วมกันรัชดาได้ร่วมกันดำเนินการชันสูตรพลิกศพนายธนวิทย์แล้วทางท่านซึ่งเป็นบิดาและมารดาของนายธนวิทย์ได้ติดใจในการตายของนายธนวิทย์ พนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรจังหวัดรัชดาจังหวัดตรังจึงได้ส่งศพนายธนวิทย์ไปตรวจพิสูจน์ที่คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ตามหนังสือส่งที่พิสูจน์ตชศูนย์ศูนย์สี่ สองสี่นะครับอันนี้ลงวันที่สิบห้ามีนาสองพันห้าร้อยหกสิบสองเพื่อทราบสาเหตุการตายอย่างละเอียดดังกล่าวข้างต้นขณะนี้ยังไม่ได้รับการพิสูจน์ ผลพิสูจน์สาเหตุการตายอย่างละเอียดจากคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์เพื่อที่จะทราบสาเหตุการตายของนายธนวิทย์บุตรของท่านเป็นเพราะสาเหตุใดเช่นเดียวกันกับแพทย์โรงพยาบาลรัชดาลงความเห็นหรือไม่ดังนั้นการจะเปลี่ยนพนักงานสอบสวนตามที่ท่านร้องขอจึงต้องรอผลการพิสูจน์อย่างละเอียดดังกล่าวข้างต้นจึงเรียนมาเพื่อทราบแสดงว่าตอนนั้นเขาก็ไม่เปลี่ยนให้ ต่อมาเปลี่ยนให้ไหมครับ
ไม่เปลี่ยนครับไม่เปลี่ยน
อ้าว
เสร็จแล้วก็ไม่เปลี่ยนผมก็ทำเรื่องไปอีกทีหนึ่ง
ก็ไม่เปลี่ยนอีก
ก็ไม่เปลี่ยนครับเพราะไม่ได้ผลครับ
อ่ามันต้องเป็น มันต้องเป็นสตีอะไรสักอย่างหนึ่ง
ครับ
นะ
ครับ
เออเอาละทีนี้ เอ่อ ตรงนี้ก็ชัดเจนว่าเอา เมื่อคดีมันไม่คืบนะ
ครับ
สองปีไม่ได้ไปไหนมาไหนเลย
ครับสามปีครับจะย่างเก้าสี่ปีก็เดือนหน้านี่ครับจะเก้าสี่ปีแล้ว
เดี๋ยว สาม เดือนหน้าเข้าสี่ปี
ครับ
อย่างนี้ ผมเห็นใจคนที่สูญเสียนะครับรู้ว่าลูกและหลานเนี่ยตายด้วยสาเหตุอะไร แต่ตำรวจกลับ กลับกลับไม่ทำความจริงให้ปรากฏ หรือทำก็ทำ แบบเสียไม่ได้ตอนนี้คดีก็พยานหลักฐานน่าจะถูกทำลายไปหมดสิ้นแล้วไม่แน่ใจว่าเหลืออะไรจะทำอะไรได้ ก็ เอ่อผมอ่ะ นะก็จะให้ประสานงานกับทางพี่นาวาอากาศโทโสพลสมเพศทีมงานที่อยู่กรุงเทพ ให้ให้พี่เนี่ยลงไปที่กรุงเทพไปร้อง
ครับ
ดี เอส ไอนะไปขอโอนคดีมาที่
ครับ
ดี เอส ไอ
ครับ
นะคะเนื่องจากเกี่ยวเกี่ยวข้องกับผู้มีอิทธิพล นายตำรวจใหญ่ในพื้นที่อย่างที่พี่สงสัยแล้วก็เป็นลูกหลานเป็นลูกเลี้ยงของนายตำรวจ
ครับ ครับ ครับ
ที่อยู่ในพื้นที่
ครับ
นะเป็นผู้หญิงผู้ชายลูกเลี้ยงอ่ะ
ผู้ชายครับ
ผู้ชายนะก็เป็นที่ทราบกันดีในหมู่ชาวบ้านแหละ
ครับ
พูดกันตรงๆอ่ะนะ
ครับชาวบ้านก็รู้กันทั้งเมืองเลยครับ
เออเขารู้กันทั้งเมืองแต่ตำรวจบอกไม่รู้
ครับ ครับ
ตำรวจยังมีหน้ามาบอกว่าตายเพราะไฟฟ้าช็อต
ครับ
นะเมื่อการตายสาเหตุการตายมันตรงกันข้ามกับกับพวกคุณสันนิษฐานนะกับชันสูตรเนี่ยผมว่าจริงๆอ่ะนะเออมันมันผมว่ามันต่างกันลิบลับเลยนะ สาเหตุการตาย ที่เกิดจากไฟฟ้าช็อตกับ สมองได้รับการกระทบจากของแข็งไม่มีคมเนี่ย
ครับ
นะมันมันคนละเรื่อง เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ นักรบด่านเถื่อนของเรารับที่จะช่วยเหลือประสานงานให้ท่านต่อไป
ครับ
มีอะไรอยากพูดเชิญเลยครับ
ก็ คือว่า ตามสภาพแล้วไม่สามารถที่จะเผาศพได้ลงครับ
ตอนนี้ศพก็ยังอยู่
ยังอยู่ครับจ้างเขาเก็บไว้เพราะว่า นิติเวช เป็นสถาบันที่ว่าที่ น่าที่เชื่อถือได้นะครับเพราะว่ามัน ไม่ได้มีส่วนอคติอะไรเกี่ยวข้องทำความเป็นจริงให้กระจ่างนี่ครับมันมันต้องมีความผิดด้วยมันต้องลำบากยากเย็นเข็ญใจถึงขนาดนี้ครับ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันครับ เรื่องความจริงให้ปรากฏในสังคมมันน่าจะทุกฝ่ายมันต้องร่วมมือร่วมใจกันครับ สังคมจะได้อยู่ร่มเย็นเป็นสุขนะครับ โดยปราศจากข้อกังขาอะไร ที่ว่าให้ชาวบ้านเขามีความสุขนะครับ แค่นั้นแหละครับ
อืม ก็ผมเห็นใจที่เดินทางมานะ โอ้ค่ารถหลายบาทอ่ะ ค่ารถไฟอ่ะ
ก็ทางบ้านคือในทางการญาติ ผมก็ ไม่ทราบจะทำยังไงครับแม่มันผูกคอตายไปครั้งหนึ่งแล้วลูกก็ไปช่วยไว้ทันครับ
อืมน่าสงสารมาก
มันไม่มีทางออกครับ
แล้วยังไงถึงมามายังไงถึงมาถูกมาหาผมถูกเนี่ย
เพราะว่าผม